สวัสดีค่ะ หมอแอมรีจูเวคลินิกสาขาสีลมค่ะ วันนี้นะคะหมอจะมาชวนคุย 5 สิ่งที่จะต้องรู้นะคะ ก่อนจะฉีด Botox ครั้งแรกค่ะ เรื่องแรกนะคะว่าควรที่จะเริ่มฉีด Botox เมื่อไหร่นะคะคำตอบก็คือเมื่อคนไข้นะคะ ยิ้มหรือแสดงสีหน้านะคะ แล้วรู้สึกความกังวลเกี่ยวกับเรื่องริ้วรอยเนี่ยก็สามารถเริ่มฉีดได้เลยนะคะ หรือว่าคนไข้ต้องการจะปรับรูปหน้านะคะ อย่างเช่น อยากจะให้หน้าเรียวลงนะคะ ก็สามารถฉีดกรามได้นะคะ สามารถเริ่มฉีดได้เลยเหมือนกันค่ะ เรื่องที่2นะคะ Botox นะคะ แต่ละบริเวณเนี่ยจะเห็นผลชัดเมื่อกี่สัปดาห์ แล้วก็อยู่ได้นานเท่าไหร่คำตอบก็คือนะคะ ขอไล่จากด้านบนลงมานะคะ บริเวณริ้วรอยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหางตา หน้าผาก ตรงบริเวณขมวดคิ้วเนี่ยนะคะ จะใช้เวลา 2 สัปดาห์นะคะ ในการเห็นผลชัดเจนค่ะ บริเวณกรามนะคะ จะใช้เวลาที่ประมาณ 1 เดือนค่ะ ที่จะเห็นผลชัดเจนค่ะ Dermolifting หรือการฉีด Botox ลิฟต์หน้านะคะ จะเห็นผลชัดเจนเลยทันทีนะคะที่ 10-20% หลังทำนะคะ แล้วก็จะเห็นผลชัดที่สุดนะคะ ที่ประมาณ 2 สัปดาห์หลังทำค่ะ โดยรวมนะคะ การฉีด botulinum toxin นะคะ จะอยู่ได้ประมาณ 4-6 เดือนนะคะ ในแบรนด์ของกลุ่มเกาหลีนะคะ หรือแบรนด์เยอรมันจะอยู่ได้นานกว่านะคะ โดยอาจจะอยู่ได้ประมาณ 6 เดือนถึง 8 เดือนนะคะ เรื่องที่ 3 นะคะ การเตรียมตัวการฉีด botulinum toxin นะคะ เป็นหัตถการที่ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ ก็คืออาจจะใช้เข็มเล็กๆนะคะ ดันตัวยาเข้าไปในแต่ละบริเวณ ไม่ได้ใช้ตัวยาที่มาก แล้วก็ไม่ได้ใช้จำนวนเข็มที่มากนะคะ เพราะฉะนั้นไม่มีความจำเป็นนะคะ ที่จะต้องหยุดยาที่ทำให้มีฤทธิ์เลือดออกง่ายและหยุดยากมาก่อนนะคะ พวกวิตามินต่างๆ ไม่จำเป็นนะคะ ยกเว้นว่าคนไข้จะเป็นคนที่ช้ำง่ายมากๆนะคะ หรือว่าคนไข้มีความกังวลที่จะช้ำมากๆ หมอก็อาจจะแนะนำให้หยุดก่อนได้นะคะ ที่ประมาณ 7 วันนะคะแล้วก็ไม่ควรที่จะลอกหน้าผลัดผิวหน้านะคะ หรือเลเซอร์หน้าที่ทำให้มีอาการแดงมากหลังทำนะคะ เพราะว่าจะตรวจประเมินก่อนที่จะฉีด Botox นะคะ ได้ยากค่ะ ข้อ 4 นะคะ การดูแลตัวเองหลังฉีด Botox นะคะ ง่ายๆเลยก็คือควรที่จะหลีกเลี่ยงพวกกลุ่มความร้อนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเลเซอร์หน้านะคะ ซาวน่านะคะ ที่ประมาณ 2 สัปดาห์ค่ะ ควรที่จะเว้นกิจกรรมนะคะ ที่จะทำให้ตัว Botox นะคะ เคลื่อนไปบริเวณอื่น ก็อย่างเช่นการกดบริเวณที่ฉีดนะคะ การนวดหน้า หรือว่าการออกกำลังกายหนักๆนะคะ เว้นไปเลยได้เลยนะคะ 2 สัปดาห์ค่ะ แล้วก็อย่างสุดท้ายนะคะ การดื่มแอลกอฮอล์แล้วก็การสูบบุหรี่นะคะ จะทำให้หลอดเลือดขยายตัวนะคะ อาจจะทำให้แผลที่ฉีดหลังฉีด Botox ไปเนี่ยสมานช้านะคะ หรือว่าอาจจะช้ำได้นานขึ้นนะคะ 5 นะคะ ฉีด Botox บ่อยแค่ไหนนะคะ ถึงจะดื้อยานะคะคำตอบก็คือตามงานวิจัยอะค่ะ จะบอกว่าเราไม่ควรฉีด Botox ถี่เกินกว่า 81 วันต่อ 1 ครั้งนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าคนไข้นะคะ อยากจะฉีดบริเวณหางตานะคะ แล้วอีก 1-2 เดือนเนี่ยอยากจะฉีดบริเวณกรามเนี่ยจริงๆหมอไม่แนะนำนะคะ ถ้าจะฉีดแล้วนะคะ ไม่ว่าบริเวณใดๆก็ตามนับเป็น 1 ครั้งนะคะ ห่างกันอย่างน้อยนะคะ ประมาณ 3-4 เดือนนะคะ เพื่อป้องกันการดื้อ Botox นะคะ ก็สำหรับใครนะคะที่ต้องการจะปรึกษาหมอเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่อง Botox หรือปรับรูปหน้านะคะ ก็สามารถเข้ามาปรึกษาหมอได้เลยนะคะ ที่รีจูเวคลินิกสาขาสีลมค่ะ